สวัสดีทุกคนที่อาจจะดูตอน4 ทุ่มอยู่ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปกินกันค่ะ <laughs> วันนี้เราจะพาไปกินหม่าล่ากัน ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยรับการ spoil ร้านนี้มาจากน้องที่สนิทกัน คือน้อง spoil ว่าพี่ชมร้านหม่าล่าร้านเนี่ยคือมันอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่ร้านกันก่อน ร้านนี้นะคะอยู่แถว Chic Republic แถวรามอินทราชื่อว่าร้านหนึ่งหม่าล่า อันนี้คือ Chic Republic แนะนำให้จอดรถแถวนี้ เพราะว่าที่จอดรถค่อนข้างหาง่ายกว่า ตรงนู้นเนี่ยไม่มีเลยอ่ะ หายากมาก เห็นป้ายแหละหนึ่งหม่าล่าอยู่ตรงนู้นคิดถึงอ่ะบรรยากาศเหมือนตอนอยู่จีนปะ Hello，大家好，今天我带你们跟我试一试麻辣火锅。
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองที่หรือเปล่า
สามที่ค่ะ
สามที่นะคะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูชวนๆที่ตู้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
เปิดหม้อแล้วก็ ฟรี30ไม้แล้วก็ของขวัญถ้าเป็นสเตนเลสนะคะ
โอเคค่ะ อ๋อแค่ฟรีคืออันนี้ตู้นี้ตู้เดียว
ที่เป็นไม้เสียบได้หมดที่เป็นไม้ถ้าเป็นสเตนเลสคือปิ้งย่าง
ค่ะ อ๋อ
ปิ้งย่างไม้ละ20 บาท จะเป็นเนื้อวัวสีน้ำเงินก็จะเป็นเนื้อหมูแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดอย่างเงี้ยค่ะราคาอย่างนี้สีเขียวก็100
มีชาวเขาด้วย อยากกินชาวเขา หาค่อนข้างยากร้านที่มีทั้งชาวเขาแล้วก็มีทั้ง火锅อยู่ด้วยกัน我也很喜欢麻辣，可是第一次来你们这里的。
住的远吗？
还行的，不怎么远，开车大概半个小时就到了。好，เราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ我觉得做酱是最难的คนที่มัน spoil ฉัน
อร่อยมาก
spoil พี่ชมต้องมาหยิบชาวเขาไปแบบไร้สติมากเพราะว่าคิดถึงมากชาวเขา อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะที่แบบสุยเปี้ยนปรุงมาเมื่อกี้
แต่พูดจริงให้เขาทำให้อร่อยกว่า
เปรี้ยวอ่ะ แต่รู้สึกว่าราคา drop กว่าไหดี้เราเยอะมากเธอ ถ้าเป็นไหดี้ใช่ปะ200 กว่าแน่นอนที่นี่คือ80 บาทไอ้บ้า
ไอ้กระพุนปลาหมึกปลาดีมาก
จริงเหรอ ไปหยิบต้มน้ำจานแรกกันคือหมูนะคะ หมูสไลด์นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนอีชันที่อยู่นู้นเพื่อนก็จะบอกว่าเวลาเรากินเนื้อหมูเนี่ย เราจะจิ้มไปในฝั่งหม่าล่าที่เผ็ด แต่ว่าถ้าเราจะกินแบบชิงทังหรือว่าแบบน้ำซุปที่มันใสอะไรเงี้ยก็จะเป็นฝั่งน้ำซุปที่ไม่เผ็ด บางทีเวลาเราถ่ายใช่ปะหน้าฉันใกล้เกินไป ตกใจแทนคนดูมาก เพราะตอนตัดต่อเราตัดในจอใหญ่ แต่มันใหญ่มากจริงๆ อันนี้ปรุงให้อีกอันนึงได้ไหมอะคะ อันนี้มันเปรี้ยวไปอะ <laughs> แต่ก็ไม่แย่เนาะนี่ขนาดเปรี้ยวไปนิดนึง ความจุยซี่ของเนื้อนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มอันใหม่ที่เขาปรุงมาให้แล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะชงเข่ามาแล้ว กินไม่ทันแล้วตื่นเต้น ฉันไม่ได้เวอร์นะถึงฉันจะดูเวอร์แต่มันอร่อยจริง แต่เหมือนเฉิงตูมากกว่านี้คือต้องโต๊ะมันกว่านี้หน่อย เพราะว่าที่เฉิงตูส่วนมากร้านถ้าไม่ใช่ขึ้นห้างเขาจะเช็ดโต๊ะแล้วมันจะมีความมันๆ อันนี้คือชาวเขาที่ชมสั่งไปนะคะ อันนี้คือร้าน original ที่แท้จริง จะต้องเสียบเม็ดข้าวโพดแบบนี้เว้ย ด้วยความมานะพนักงานบังคับไปฉันหยิบมาเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ หยิบไปเถอะค่ะ แล้วเขาก็จับใส่ตะกร้ากูเลย <laughs> ปวดปันมากตอนไปเรียนที่นู่น กินตลอด วิ อร่อยมาก
2 สัปดาห์ไปกินละ3 รอบ
ไหนกระซิบสิเขาให้อะไรมั่ง
ผ้าคลุมไหมคะเห็นเสื้อสีขาวอย่างนี้เดี๋ยวจะเลอะ
โอ้
มันจะมีผ้า
ดูออกเลยเหรอคะว่าซุ่มซ่าม
<laughs> เปล่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหรือหมูไม่แน่ใจ อุ้ยอันนี้อร่อย ฉันรู้สึกว่าหมูดีมาก ซึ่งมันอยู่ในหนังจีนเลยอะระหว่างที่กินก็จะมีหมอกควันเหมือนเอฟเฟกต์ตลอดเวลา แต่ว่าไม่ใช่ รสชาติใกล้เคียงกับที่นู่นนะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงความกรุบกริบ ความแบบ juicy เวลาเรารู้สึกซาบซ่าจากหม่าล่านะคะ ก็ รบกวนมาเป็นสปอนเซอร์ได้แล้วนะคะ กับหวังเราจีนะคะ ทานมาแล้ว3 ปี เนี่ยหวังเราจีมันต้องกินกับเวลากินหม่าล่าจริงๆเว้ยมันแบบ ช่วยชำระล้างอย่างอ่อนโยน เหมือนแชมพู เส้นมันเทศนะคะ ที่น้องบอกว่ากินได้แล้วอร่อยมาก อุ้ย อร่อยอ่ะอุ้ยดีอ่ะจะเอาไปต้มกินที่บ้านเลยอ่ะ อวยอีกแล้วอวยอีกแล้วแต่เรื่องจริงอร่อยทุกคน ตอนนี้มีน้ำจิ้มอยู่3แบบนะคะ ก็คือเป็นน้ำจิ้ม original ของเขา1อันติ้งแล้วก็มีน้ำจิ้มรสสุกี้ด้วย อันนี้ เห็นไหมเนาะ มีความแซ่บขึ้นมาหน่อยจากพันท้ายธรรมดา สุกี้ก็ดี น้ำจิ้มสุดท้ายนะคะน้ำจิ้มพอนสึเป็นน้ำดำๆแบบนี้นี่ พอนสึก็ดีปวดหลังแล้วเนี่ยแค่นั่งกินหม่าล่ายังปวดหลังเลย
ไม่หมดจริงๆ
นี่เดี๋ยวเราจะโชว์ skill ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ฟลุกมันคือความสามารถนี่นะคะ
อันไหนเบื่อเบื่ออันไหนก็
นี่ เห็นไหมมันคือความสามารถพิเศษเฉพาะตัว อยากโชว์อีกทีอะว่าแบบไม่ใช่ฟลุกนะคะคือความสามารถ ฮึบ อุ้ย
อุ้ย เออแต่ว่า
ซ้อมอีส รากบัวนะคะ
ได้ขนาดข้างในเป็น
รากบัวดี คือฉันชอบที่แบบมีพนักงานช่วยทำอ่ะปกติคือจะแบบไปแล้วรู้สึกว่ากังก้ามากเวลาไปร้านเนี่ยที่เฉิงตูคือมันจะไม่มีใครมาช่วยเราทำเว้ยก็คือแบบ random ด้วยตัวเองตลอดแล้วทุกครั้งที่ไปทำเนี่ยรสชาติก็ไม่เคยเหมือนกันสักร้านอันนี้เป็นกระดูกหมูนะคะ อร่อย ถึงปากมันมาก แมงกระพรุนนะคะเหลืออันแค่นี้ กรุบกริบไม่ใช่แฟนบี้นะคะกรุบกริบนี่คือ texture ของแมงกะพรุน ฮ่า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  ชอบมากถ้าเคี้ยวต้องกินกับซุปหม่าล่ามันจะมีความแบบ แซ่บ อร่อย ไส้เป็ดนะคะไส้เป็ดก็เป็นหนึ่งอันที่กินกับหม่าล่าแล้วดี ตอนอยู่จีนกินอะไรกินอาหารญี่ปุ่น
หรอ
โอ้ยอาหารญี่ปุ่นกินอาหารเกาหลีเกือบทุกวันเนื้อนะคะ เราจะจิ้มเนื้อกับน้ำจิ้มคอนเสิร์ตI love ไส้เป็ดแต่ว่าไส้เป็ดเลยแค่นี้ อร่อยถ้าให้แรงถือว่าอยู่ top ต้นที่ชอบแล้วกัน ราวสองกำลังเริ่มนะคะเรากำลังจะไปหยิบอาหารรอบที่สองกัน โอ้ใช่ปิงฝนจริงด้วยอุ้ยไม่ได้กินนานมากแล้วอ่ะอุ้ย2 ปี มันจะเป็นวุ้นใสๆแบบนี้ทุกคน อร่อยมากปิงฝนแล้วก็ใส่ผลไม้อันนี้เป็นแตงโมกับแอปเปิ้ลนะคะอันนี้ แต่ที่นู่นน่ะจะอร่อยกว่านี้เพราะว่าที่นู่นน่ะจะใส่ลูกเกดด้วย ก็เลยมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆไกลมาก I don't know where this is ถั่ว นี่คือการคิดเงินนะคะ วินาทีลุ้นระทึก
เลข5นะคะ ค่ะ จะมีฟรี30ไม้จะลดไป150 บาทนะคะ
อ๋อค่ะราคาที่เสียไปทั้งหมดนะคะก็คือ 1,634 บาทถือว่าหาร3แล้วก็ประมาณคนละ500นิดๆจริงๆคือไม่แพงเลยคือน้ำจิ้มถ้วยละ50ก็คือน้ำจิ้มเนี่ยตอนแรกกลัวมากว่ามันแบบ category ละ50หรือเปล่าแต่ว่า50 บาทก็คือหลาย category แล้วก็เติมไม่อั้น นี่ค่าน้ำซุปค่าเนื้อต่างๆเป่าเราจีกระป๋องละ50ราคา standard ซึ่งมันเลิศที่มาเขาฟรีไหมจุ่มไป150 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่น มันดี ไม่มี VAT หรอ <gasps> ไม่มี VAT กับ service charge บริการดีทุกอย่างเลยคือแบบมีพนักงานประกบมีพนักงานเติมน้ำให้มีพนักงานคอยแนะนำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยดีมากโดยที่ไม่เสีย service charge เลยประทับใจอ่ะ
2 วีคที่มากินอันนี้ครั้งที่สี่แล้ว
โอ้มันกินจนพนักงานจำได้ <laughs> เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าอร่อยจริงอยากแนะนำชาวเขาควรสั่งค่ะรสชาติอร่อย